เจอคอมเมนต์แบบนี้ผมต้องรีบตอบเลยนะครับ เพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องบำนาญ คนจะเกษียณก็ลืมเลยว่าเนี่ยช่วงนี้ สิงหากันยาเนี่ยเตรียมตัวเกษียณกัน นะครับเขาบอกว่าสอบถามครับจะเกษียณได้เงินประมาณ 2.8 ล้าน ถ้าเอาเงินก้อน 2.8 ล้านเลยได้ไหม หรือจะเอาแบบบำนาญจะได้ 2.8 ล้านเหมือนกันไหมนะครับหรือจะเพิ่มแนะนำหน่อยพี่ชายสุดหล่อนะครับโอ้โหเลยต้องรีบตอบเลย 1. ขออนุญาตเอากระชับกระชับนะครับ ก็คือเมื่อเกษียณแล้วเราสามารถเลือกรับบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ กรณีรับบำเหน็จก็จะได้เงินบางส่วน กรณีรับบำนาญนะครับ ก็จะได้เงินทั้งหมดนะครับ ใครเป็นราชการเกิน 25 ปีเนี่ยก็รับทั้งหมด ส่วนใครออกด้วยเหตุสูงอายุมีเวลา 10 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้เงิน 2.8 ล้านนะครับ 2.8 ล้านบาท อันนี้คือเงินกบขนะ ส่วนบำนาญต่างหากนะครับ สมมุติว่าเคสนี้นะครับ เป็นสมาชิกกบขอยู่แล้วเนี่ย ได้บำนาญออกมาตีกลมๆว่า 40,000 บาทนะครับ สามารถถอนเงินกบขออกมา 2.8 ล้านได้นะครับ แล้วบำนาญเนี่ยเดือนละ 40,000 บาท ได้ไปจนกว่าจะเสียชีวิต นะครับ แล้วทีนี้จะมีบำเหน็จดำรงชีพ นะครับอีก คิดบำเหน็จตกทอดก่อนคูณด้วย 30 นะครับ ก็คือ 1.2 ล้านนะครับ นะทีนี้คิดบำเหน็จดำรงชีพนะครับ ก็คือ 15 นะครับ ก็คือ เท่าไหร่เนี่ย 600,000 บาทนะครับ แต่ว่าบำเหน็จดำรงชีพเนี่ยจ่ายแค่ 500,000 นะครับ 500,000 ก็คือตอนเกษียณนะครับ เกษียณเนี่ยจ่ายก่อน 200,000 บาท ตอนอายุ 65 อีก 200,000 บาท แล้วก็ตอนอายุ 70 อีก 100,000 บาท นะครับ เคสนี้เมื่อเกษียณ รับบำนาญเดือนละ 40,000 รับเงินก้อนก็จะมีบำเหน็จดำรงชีพ 200,000 แล้วก็เงินกบข อีก 2.8 ล้านนะครับ รวมกันเป็น 3 ล้านบาท ก็เอาไปบริหารจัดการให้ดีๆนะครับ ทีนี้สมมุติว่ากรณีที่เฮ้ย เขาบอกว่า จะทยอยรับนะครับ กรณีนะครับการรับแบบบำนาญเนี่ยผมไม่อยากให้ใช้เงินกบขว่าเฮ้ยรับแบบบำนาญรับแบบบำเหน็จเป็นเงินก้อนรับแบบบำนาญเป็นการทยอยรับ มันจะสับสนแล้วเวลาไปเล่าคนไปฟังที่เขาไม่มีความรู้จะสับสนไปอีก เอาเป็นว่าให้ใช้คำว่าออมต่อแบบทยอยรับนะครับ ออมต่อทยอยรับ ทีนี้สมมุติว่าเงิน 2.8 ล้าน เรามีความจำเป็นเอ้ยซ่อมบ้านซื้อบ้านอะไรเงี้ยครับ เราต้องการ 800,000 เราก็ เอาใหม่ย้อนกลับนะครับสมมติว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงิน 40,000 บาทเอ้ยพอใช้แหละแล้วก็อีก 200,000 บาทบำเหน็จบำรุงชีพอ่ะ ก็2ล้านบาท 2.8 ล้านออมต่อทั้งหมดไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ อันนี้เรียกว่าออมต่อทั้งก้อน นะ2 ล้าน 8ถ้าลงทุนดีๆเลือกแผนดีๆ 4-5% มันก็จะค่อยๆโตระหว่างปีไปด้วยนะครับ ทีนี้สมมุติว่า จะเกษียณแล้วเฮ้ยเงิน 200,000 บาทบำเหน็จบำรุงชีพไม่พออยากซื้อบ้านอยากซ่อมแซมหรือว่าไปโปะหนี้สหกรณ์สัก 800,000 นะครับเราก็บอกว่าเงินกบข.นะออมต่อ2ล้านอีก 800,000 นะครับ 800,000 ถอนมานะครับ เพื่อเอาไปโปะหนี้ แบบนี้ก็เรียกว่า ขอบางส่วนนะครับที่เหลือบริหารต่อ นะครับทีนี้ สมมุติกรณีที่ เงินบำนาญ 40,000 ไม่พอใช้อยากใช้เดือนละ 50,000 นะครับเงินกบข. 2.8 ล้านอ่ะงั้นบอกกบข.เอาไว้ก่อน 2.8 ล้านขอถอนทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาท นะครับหรือทุกๆ3เดือน6เดือนหรือว่า1ปีนะครับ แบบนี้เรียกทยอยรับก็คือทยอยรับเป็นงวดงวด แบบนี้ก็ได้หรืออีกเคสหนึ่งนะครับก็คือเอ้ย ต้องการใช้เดือนละ 10,000 บาทแล้วก็มีหนี้นะครับก็จะขอว่า เงิน 2.8 ล้านนะก้อนแรกวันเกษียณขอก่อน 800,000 เอาไปโปะหนี้ และทยอยรับเดือนละ 10,000 บาทก็จะโอนมาทุกๆสิ้นเดือนเหมือนกันอันนี้ก็จะเรียกว่าขอรับบางส่วนแล้วก็ทยอยรับเป็นงวดงวด นะครับ ทีนี้ระหว่างที่สมมุติว่าอยู่ๆแบบนี้ไปพอถึงเวลาเอ้ยอยากใช้เงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็ถอนได้วิธีการถอนก็คือกดในแอป MyGPF นะครับแล้วก็7วันทำการเงินเข้าบัญชีผมเคยเห็นแล้วนะครับมีพี่คนหนึ่งเขา มีเงินกบข. 1.7 ล้านนะครับ กด7วันทำการนะครับเงินเข้าบัญชี เลยอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์อย่าลืมนะครับยังมีเนื้อหาสาระอื่นๆเช่นเงินแบบนี้ ถอนเท่าไหร่ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเสริมเลยละกัน ยังมีเวลาอยู่นะครับ สมมุติว่าเราออมต่อ2ล้านบาทนะครับ แล้วลงทุนคาดหวังผลตอบแทน ได้ 4% นะครับ 4% ของ2ล้านนะครับก็คือ 80,000 บาท ใช่ไหม 80,000 บาทต่อปีนะครับ 80,000 บาทต่อปี ไม่ชัวร์คูณเลย 80,000 บาทต่อปี ทีนี้เรามาคิดเฉลี่ย 12 เดือนนะครับ หารด้วย 12 ก็คือตก 6,600 600 ตีว่า 6,600 แล้วกัน สมมติว่าออมต่อเดือนละ2 ล้านบาทนะครับ ผ่านไป 1 ปีได้ผลตอบแทน 4% ขึ้นมา 80,000 เป็น 2,800,000 เราทยอยถอนเดือนละ 6,000 นะครับ เราก็ทยอยถอนเดือนละ 6,000 6,000 เงินกบข.ก็จะค่อยๆยุบลงยุบลงนะครับ แต่ระหว่างนั้นมันก็ค่อยๆโตค่อยๆโตขึ้นไป ก็กลายเป็นว่าเงินกบข.เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านบาทไปตลอดนะครับ แต่ความจริงเนี่ยมันก็คือจำนวนหน่วยลงทุนต้องไปดูว่ามีเท่าไหร่นะครับ แล้วเราค่อยๆทยอยถอนหน่วยลงทุนมันออกมาทีนิดทีนิดจำนวนหน่วยลงทุนน่ะมันจะค่อยๆลดลง แต่มูลค่าของมันน่ะค่อยๆเพิ่มขึ้น มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าเงินน่ะมันคงที่ที่ 2 ล้านบาท อ่ะอันนี้ก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับ อย่างผมคำนวณของตัวเองไว้ว่าเฮ้ยอยากได้สัก 5-6 ล้านนะ ถอนเดือนละ 20,000 เพราะอยากจะได้บำนาญ กับกบข.รวมกันเท่ากับเงินเดือนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็วางแผนไว้ทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวปี 85 มา ตามดูนะครับ <laughs> ว่าจะไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ชายสุดหล่อก็ขออนุญาตตอบคุณธรรมดาดีแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ